สวัสดีครับ นี่ เจ้าเบเบ้นะ เมื่อเช้าผมก็ พันนวม ออกกำลังกายเมื่อเช้านะ เจ้าเบเบ้ กับเจ้าสุดหล่อนะโห ตัวนี้เป็นไก่มีเหลี่ยมนะ ชิ่งออกหันตบนะครับ ตัวนี้ เป็นไก่เน้นแผลนะครับ ลำโต ตีแผลหูแผลตานะ แต่เมื่อเช้ามันพันนวมมันก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ รอนี่ครับ ผมก็จะค่อยๆเตะไปเรื่อยๆนะ ดูว่าพันนวมกับพันพัตเตอร์มันจะออกแข้งยังไง พัตเตอร์ยังไม่เคยเตะ รอ ก่อนตอนนี้กำลังเริ่มมาแล้ว ผมเตะกับเจ้าสุดหล่อเมื่อเช้า แผลคมเหมือนกันนะ ตีแผลเดียวเหมือนพ่อเลยตัวนี้พ่อชนะมา3ไฟต์เหมือนกันตัวนี้ ให้ดูอีกตัวนะ นี่ครับเจ้าสุดหล่อ เป็นไก่แข้งหน้า เป็นไก่เดินตีนะครับเดินตีเดินทำ ผมนั่งดูเมื่อเช้าพันนวมปล่อยปาก โอ้โห ขึ้นทุกดอกบอกว่าหูหูอย่างเดียวเลย ขึ้นทีนี่ขาเป๋เลยตัวอีกตัว ใส่จุ๊บแล้วก็พันนวมนะสองทั้งคู่นะ เซฟไก่ ขนแซมขึ้นยังไม่เต็มดีครับ ผมก็เลยลองเตะดูเฉย ว่ามันจะเป็นยังไงไม่เคยเห็นตั้งแต่ซื้อมาเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี่ครับ ไว หัวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยโอกาสจับได้ไม่มีเลยครับ โยกปุ๊บหมุนตบ โยกเตะเน้นแผล เวลาขึ้นนี่ตอนี่แทงทุกดอกเลยนะครับ สดสมบูรณ์ครับน้ำหนัก24กับ25นะ เนี่ยคือ หลังจาก นี่มา เป็นไก่ไม่ค่อยใช้ปากหรอกสองตัวนี้ เป็นไก่เดินตีเดินทำนะคู่ต่อสู้ล้มนี่วิ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยตัวนี้เจ้าสุดหล่อเนี่ย ตัวนี้ชนะมา2ไฟต์ไฟต์ที่3นี่ก็รอแซมเต็มก่อนเดี๋ยวค่อยไปครับ ชอบก็ปล่อยนะครับสองตัวนี้ ตัวนี้ก็ซื้อมาแพงหน่อยนะครับ ราคารวมส่งก็โน่นแหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เดี๋ยวเต็มแล้วก็เตะพัตเตอร์นะครับ สุดหล่อบ๊ายบาย